สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองการแยกตัวของแผ่นธรณีด้วยแผ่นโฟมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chayapa Philatram เลขที่ สิบหกมหกทับเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวกัสกรรมจุดสมปองเลขที่เจ็ดมหกเจ็ดค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เทน้ำมันลงไปให้ถึงเจ็ดร้อยเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เทพริกลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ใส่แผ่นโฟมลงไปเลยค่ะ แล้วก็สังเกตปฏิกิริยาของพริกนะคะ ก็จะตกลงไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จุดไฟค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สังเกตดูได้นะคะ น้ำมันกำลังเดือด แล้วก็พริกก็จะมีการ เอ่อ ดันขึ้นนะคะ
I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime.
ก็นั่งดูไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันเดือดเดือดขึ้น แล้วก็ทำให้พริกดันตัวขึ้นมาอย่างแรงนะคะ แล้วก็จะทำให้แผ่นโฟมนะคะ มีการแยกตัวออกจากกันนะคะ แล้วก็น่าสังเกตดูแผ่นโฟมนะคะ ว่าจะมีการแยกตัวออกจากกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็น ตอนที่แผ่นโฟมแยกตัวออกจากกันนะคะ
จากการทดลองนะคะสรุปได้ว่าเมื่อน้ำมันจากด้านล่างได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกิดการขยายตัวและการเคลื่อนที่ของน้ำมัน เมื่อน้ำมันเคลื่อนที่ ขึ้นสู่ผิวหน้าทำให้เกิดการถ่ายโอนความร้อนกับอากาศทำให้น้ำมันทำให้น้ำมันนะคะไหล วนลงมาสู่ด้านล่างเหมือนเดิมลักษณะดังกล่าวนะคะเรียกว่าการพาความร้อนจากการเคลื่อนที่ของน้ำมันทำให้แผ่นโฟมที่อยู่ด้านบนไหลตามน้ำมันที่อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกับแผ่นธรณีบนเนื้อโลกค่ะ